ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน ตอนที่ 5405 ถึง 5409 หลังจากทีมงานของวันโพจุนกำลังเตรียมความพร้อมในการศึกครั้งนี้ อีกด้านหนึ่ง เมื่อโอโบจุนกลั้นหายใจ และทะลุกำแพงทางด้านเหนือของเหมืองทองแดงด้วยความเร็วที่เร็วมาก แต่เสียงที่ได้ยินนั้นเบามาก เขาไม่รู้ว่าเมื่อเขาอยู่ห่างจากกำแพง 200 เมตร ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ของวันโพจุนได้รับการเตือน ในเวลาเดียวกัน มอเตอร์เซอร์โวของปืนต่อต้านอากาศยานระยะประชิด 3 กระบอกหมุนอย่างรวดเร็ว และปากกระบอกปืนได้รับการปรับอย่างต่อเนื่องตามตำแหน่งการโจมตีที่กำหนดไว้ล่วงหน้าตามลำดับเมื่อโอโบจุนเคลื่อนที่ ในขณะนี้โอโบจุนรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ สัญชาตญาณของเขามีความรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย ราวกับว่ามีปรมาจารย์หลายคนจ้องมองมาที่เขาในความมืด เขาอดไม่ได้ที่จะคิดกับตัวเอง เกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันถึงรู้สึกไม่สบายใจในใจของฉันตลอดเวลา แต่วินาทีต่อมา เขารู้สึกว่าบางทีเขาอาจจะกังวลมากเกินไป ท้ายที่สุด ฉันทะลวงเข้าสู่อาณาจักรปรมาจารย์ และตอนนี้ฉันก็ไม่ใช่นักรบอีกต่อไป ด้วยความแข็งแกร่งของฉันเอง จะมีคู่ต่อสู้กี่คนในโลกนี้ในสถานที่แบบนี้ จะมีปรมาจารย์จ้องมองเขาได้อย่างไรกัน เขาไม่รู้ว่าในขณะนี้วันนโพจุนได้วางนิ้วไว้บนปุ่มตกลงบนคอมพิวเตอร์แล้ว ตราบเท่าที่เขากดปุ่มตกลง ปืนป้องกันระยะประชิด3กระบอกจะโจมตีตำแหน่งของโอโบจุน และบริเวณโดยรอบด้วยความเร็วดุจสายฟ้าทันที ในเวลานี้วันโพจุนเหงื่อออกอย่างประมาและชิวจือหยวน นายของเขายืนอยู่ข้างหลังเขา และเขายังพูดอย่างประหม่ามาก โพจุน ชายคนนี้เคลื่อนไหวเร็วมาก เขาจะต้องเป็นหนึ่งในสี่เออผู้ยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน วันโพจุนส่ายหัว ท่านอาจารย์ ข้าเกรงว่าเขายังมีเพื่อนอยู่ ดังนั้นจงสงบสติอารมณ์ไว้ และจะไม่สายเกินไปที่จะเปิดฉากยิงหลังจากที่เขาเข้าสู่ระยะปลอดภัยระดับแรกแล้ว ในขณะที่ด้านนอก โอโบจุนคิดว่าเขาเข้ามาใต้กำแพงโดยไม่มีใครสังเกตเห็น เขาส่งพลังวิญญาณออกไปตรวจสอบ และพบว่าเสี่ยวฉีเว่ยที่ใกล้ที่สุดอยู่บนหลังคาของอาคารห่างจากเขาประมาณ 20 เมตร ระยะทางนี้ไม่ไกล หรือใกล้จนเกินไป แต่โชคดีที่เป็นเวลาดึกแล้ว และร่างกายของเขายังว่องไว ซึ่งเขาสามารถซ่อนลมหายใจทั้งหมดได้ ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่จะถูกค้นพบ แม้ว่าเขาจะเต็มไปด้วยความมั่นใจเมื่อมองไปที่กำแพงสูงนี้ แต่เขาก็ยังรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย ในก้นบึ้งหัวใจของเขามักจะล้มลง และล้มลงเสมอ เขารู้สึกราวกับว่ามีใครบางคนกำลังแอบดูเขาอยู่ ความรู้สึกนี้แปลกมาก นับตั้งแต่ที่เขาพุ่งเข้าสู่ความมืดด้วยพลังเช่นนี้ตั้งแต่อายุยังน้อย เขาก็ไม่เคยกลัวในหัวใจของเขาเลย อย่างไรก็ตาม วันนี้ในเวลาเพียงไม่กี่วินาที เขารู้สึกวิตกกังวล และหวาดกลัวอย่างอธิบายไม่ได้ถึง2 ครั้ง เขาไม่เข้าใจว่าความไม่สบายใจนี้มาจากไหน ความมั่นใจในความแข็งแกร่งของตัวเองทำให้เขาคิดว่าความไม่สบายใจนี้มาจากหยุนรูเกอชั่วคราว เขาอดไม่ได้ที่จะสาปแช่งในใจไอ้หยุนรูเกอคุณรบกวนจิตใจไม่ช้าก็เร็ว ฉันจะให้แกชดใช้อย่างสาสม ทันใดนั้นเขาส่ายหัว มุ่งความสนใจไปที่กำแพงสูงตรงหน้า เขาพลิกกลับอย่างกระฉับกระเฉง แล้วลอยลงไปด้านในของกำแพง เวลานี้ นิ้วของวันโพจุนยังค้างอยู่ที่แป้นตกลง ระบบแจ้งเตือนล่วงหน้าอีกครั้ง และเป้าหมายได้เข้าสู่ช่วงการแจ้งเตือนระดับแรกแล้ว และวันโพจุนยังค้นพบว่าไม่พบเป้าหมายอื่นในระยะเตือนภัยระดับที่2ในรูปของเรดาร์ โดยทั่วไปสามารถสรุปได้ว่ามีเป้าหมายเดียวเท่านั้น ดังนั้น เขาจึงมองไปที่โครงร่างของร่างกายมนุษย์ที่มีเครื่องหมายภาพความร้อนบนจอมอนิเตอร์ และพูดเบาๆว่า ในเมื่อคุณเป็นคนเดียวในสถานที่แห่งนี้ ดังนั้นคุณจึงไปตามถนนคนเดียวได้ ท้ายที่สุด นิ้วกลางข้างขวาของเขาแตะเบาๆบนปุ่มตกลงของคอมพิวเตอร์ ขณะที่วันโพจุนเคาะแป้นพิมพ์ด้วยปลายนิ้ว ประตูทั้ง3บานก็ล็อกเข้ากับปืนป้องกันระยะประชิดของโอโบจุนแล้ว และหมุนกระบอกสีดำสนิททันที หลังจากนั้น กระสุนขนาดลำกล้อง 30 มิลลิเมตร ก็พุ่งออกมาจาก 18 ลำกล้องของปืนทั้ง 3 กระบอกในทันที หัวรบจำนวนมากเจาะทะลุห้องกระจกพรางตัวโดยตรง และตามขีปนาวุธที่เรียกว่าจูบแห่งความตาย เปลวไฟเกือบบ้าคลั่งถูกฉีดใส่โอโบจุน ความเร็วของกระสุน และกระสุนนั้นเร็วกว่าความเร็วของเสียง แต่ในระยะใกล้ ความเร็วนั้นไม่ชัดเจน ภายใต้สถานการณ์ปกติ ถ้ามีคนถูกซุ่มยิงห่างออกไปหลายร้อยเมตร เขาจะต้องถูกยิงก่อน แล้วจึงได้ยินเสียง อย่างไรก็ตาม โอโบจุนได้สังเกตสิ่งรอบข้างอย่างระมัดระวัง เนื่องจากความเร็วของแสงนั้นเร็วกว่าความเร็วของเสียง และความเร็วปากกระบอกปืนของกระสุนมาก โอโบจุนจึงค้นพบแล้วว่าอาคารไม่ได้ยินเสียง หรือถูกชน ปืนใหญ่ระยะประชิดห้องกระจก3ห้องด้านบนแตกพร้อมๆกัน และมีเปลวไฟยาวอย่างน้อย1หรือ2เมตรพวยพุ่งออกมาจากห้องกระจกแต่ละห้อง ในขณะนี้เขารู้ทันทีว่าเขาถูกซุ่มโจมตี ยิ่งไปกว่านั้น ประสาทสัมผัสที่เฉียบคมของเขาได้สังเกตเห็นแล้วว่าในห้องกระจกทั้ง3ห้องนั้น มีหัวรบที่เร็ว และทรงพลังจำนวนมากถูกยิงมาที่เขา และหัวรบแต่ละหัวนั้นอันตรายมาก และในขณะนี้โอโบจุนก็หวาดกลัวอย่างมากแล้ว ในชั่วพริบตา เขาระเบิดพลังวิญญาณในร่างกายของเขาทันที และวิ่งไปทางด้านขวาของเขาอย่างสิ้นหวัง อย่างไรก็ตาม ปืนป้องกันระยะประชิด3กระบอกนี้อยู่ห่างจากเขาเพียงไม่กี่ร้อยเมตร แม้ว่าความเร็วของเสียง และความเร็วเริ่มต้นของกระสุนจะช้ากว่าความเร็วแสงมาก แต่ AK 630 นั้น ความเร็วเริ่มต้นก็ใกล้เคียงกับปืนป้องกันสูงถึง 900 เมตรต่อวินาที ดังนั้น ในระยะทางสั้นๆ เช่นนี้ เวลาตอบสนองของโอโบจุนจึงน้อยกว่าครึ่งวินาทีด้วยซ้ำ แม้ว่าโอโบจุนจะวิ่งด้วยกำลังทั้งหมดของเขาแล้ว แต่เขาก็ยังตระหนักได้อย่างน่าเศร้าว่าตำแหน่งปัจจุบันของเขา และตำแหน่งข้างหน้าที่เขาต้องการหลบหนีนั้นถูกปกคลุมด้วยหัวรบที่เร็วมากเหล่านั้น นี่ก็หมายความว่าเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะหลบหนี ในขณะนี้โอโบจุนรู้สึกไม่พอใจอย่างมากในหัวใจของเขา เขาไม่เคยคิดเลยว่าด้วยการฝึกฝนของเขาเอง เขาจะเสียใจมากจนต้องสารภาพที่นี่ ที่น่าสลดใจยิ่งกว่าคือความเร็วของกระสุนปืนต่อต้านอากาศยานระยะประชิด AK 130 นานมากกว่าความเร็วเสียงถึง2เท่า โอโบจุนไม่ได้ยินแม้แต่เสียงปืนใหญ่ และกระสุนปืนก็พุ่งเข้าใส่หน้าเขาแล้ว โอโบจุนรู้สึกเพียงว่ามีวัตถุจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งเข้ามาที่ข้างลำตัวของเขา วินาทีต่อมา มีอาการปวดอย่างรุนแรงที่ข้อเข่าของขาขวาของเขา และเขาก็หมดสติล้มลงทันที กระสุนจากปืนต่อต้านอากาศยานที่ยิงเข้าที่เข่าของขาขวาของเขาสามารถเจาะเกราะที่หนาถึง3นิ้วได้ และร่างกายของโอโบจุนก็ไม่สามารถต้านทานมันได้เลย ดังนั้นการยิงครั้งนี้ทำให้ข้อเข่าขวาของเขาแตกเป็นชิ้นๆ และน่องขวาและเท้าขวาของเขาก็ปลิวขึ้นไปในอากาศ โอโบจุนรู้สึกเพียงว่าจุดศูนย์ถ่วงของเขาหายไปอย่างกระทันหัน และร่างกายทั้งหมดของเขาร่วงหล่นไปทางด้านหน้าขวาอย่างควบคุมไม่ได้ แต่ก่อนที่ร่างกายของเขาจะได้มีเวลาลงสู่พื้น เขารู้สึกว่าร่างกายด้านขวาของเขาถูกกระแทกอย่างแรงครั้งแล้วครั้งเล่า เขามองลงไปโดยไม่รู้ตัว และคนทั้งร่างก็ตกใจจนสติแตกทันที ในเวลานี้ร่างกายของฉันอยู่ที่ไหน ลำตัวของเขาและร่างกายส่วนล่างทั้งหมดเกือบแตกเป็นกระดูกและเนื้อและเลือด จากนั้นเขาก็รู้สึกว่าตัวของเขาหมุนไปในทันที ในขณะที่หมุนตัว เขาเห็นว่าคอของเขาถูกกระสุนหัก และแรงมหาศาลก็เหมือนกับลูกข่างที่กำลังหมุน ศีรษะของเขาลอยขึ้นไปในอากาศโดยตรง ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ ก่อนที่ร่างกายของเขาจะร่วงลงสู่พื้น มันถูกบดขยี้เป็นชิ้นๆเรียบร้อยแล้ว ในเวลานี้เองที่โอโบจุนรู้ว่าหลังจากที่หัวมนุษย์ถูกตัดออกแล้ว ในวินาทีแรก อย่างน้อยในครึ่งวินาทีสั้นๆนั้น เขาจะไม่สูญเสียสติไปชั่วขณะ สมองของเขายังคงคิดได้ ตาองเขายังคงมองเห็น และหูของเขายังคงได้ยินเสียงคำรามของเปลือกหอย สติสุดท้ายของโอโบจุนเต็มไปด้วยความโกรธ และไม่เต็มใจ เขาไม่เคยคาดคิดเลยว่าสุดท้ายแล้วเขาจะลงเอยกลายเป็นศพ เทียบกับคนขับแท็กซี่ที่เขาฆ่าด้วยความโกรธ เขาแค่หัวขาด และเขาคงไม่มีหัว ฉันเก็บมันไว้ไม่ได้ ก่อนที่หัวหมุนจะกระแทกพื้น กระสุนยังคงหวีดหวิวอยู่รอบๆอย่างหนาแน่น ระเบิดผนังด้านตรงข้ามเป็นผุยผง โชคดีในความโชคร้าย แม้ว่าร่างของโอโบจุนจะกลายเป็นก้อนเนื้อ แต่หัวของเขาก็หลบการโจมตีที่หนาแน่นได้อย่างชาญฉลาด เพราะเป้าหมายมีขนาดเล็กกว่ามาก และยังคงหมุนอยู่ แม้ว่ากระสุนรูปทรงปรากฏการที่กำหนดโดยผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธในวังว่านหลงจะมีอานุภาพสูง แต่ท้ายที่สุดแล้วควรให้ความสำคัญกับการครอบคลุมที่มากขึ้น ดังนั้นความหนาแน่นของกระสุนจึงไม่เพียงพอที่จะลดขนาดให้เหลือเท่าหัวกะโหลก ด้วยเหตุนี้ ศีรษะของโอโบจุนจึงถูกรักษาไว้ชั่วคราว อย่างไรก็ตาม เมื่อกระสุนที่แผดเผาทำลายร่างของโอโบจุน เนื้อเยื่อของร่างกายเหล่านั้นก็ไม่เกรียมจนอากาศอบอวลไปด้วยกลิ่นไหม้ของเนื้อย่าง ปัจจัยของกลิ่นที่แทรกซึมอยู่ในอากาศ แม้ว่าโอโบจุนจะหายใจไม่ได้อีกต่อไป แต่หัวที่หมุนได้ยังคงส่งกลิ่นเข้าไปในโพรงจมูกทำให้โอโบจุนได้กลิ่นแปลกๆนี้อย่างเฉยเมย อย่างไรก็ตาม เขาไม่สนใจเรื่องเหล่านี้อีกต่อไป ด้วยสติที่เหลืออยู่ เขาตระหนักว่าหัวของเขากำลังจะตกลงสู่พื้น ในขณะนี้ เขารู้สึกโชคดีเล็กน้อยที่คิดว่าเขายังคงมีหัวที่สมบูรณ์ แต่เมื่อหัวของเขากำลังจะกระแทกพื้น กระสุนจากปืนต่อต้านอากาศยานระยะใกล้ก็เจาะเข้าที่เบ้าตา ในช่วงเวลาที่ลูกกระสุนปืนใหญ่เจาะเข้าไปในเบ้าตา และสมองของโอโบจุนนิ่งเงียบ และการรับรู้ครั้งสุดท้ายก็คือเขาปฏิบัติตามคำพูดของยุนรูเกอร์ในครั้งนี้ เถ้าถ่านสู่เถ้าธุลี ฝุ่นสู่ฝุ่น ตราบธุลีดิน หลังจากนั้นลูกกระสุนปืนใหญ่ก็ปังไปตรงหัวสมองแตก และสติสุดท้ายของโอโบจุนก็หายไปเช่นกัน โอโบจุนผู้มีความมั่นใจไม่เคยคิดว่ามีคนที่นี่สามารถคุกคามความปลอดภัยของเขา นับประสาอะไรกับการที่เขาจะต้องตายที่นี่โดยไม่มีทางสู้ หรือโต้ตอบได้เลย ตอนนี้ทั้งวันโพจุน และชิวจือหยวนได้เห็นกระบวนการของโอโบจุนที่ถูกระเบิดเป็นเยื่อผ่านจอภาพ แม้ว่าพวกเขาจะคาดไว้แล้วว่าจุดจบนี้ พวกเขาทั้งคู่จะตกใจ และหวาดกลัวอย่างมากในขณะนี้ จากรูปร่างที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วของโอโบจุน พวกเขาเห็นได้ว่าความแข็งแกร่งของโอโบจุนนั้นเหนือกว่าพวกเขาสองคนมาก และปฏิกิริยาที่แปลกประหลาด และเกือบจะผิดปกตินั้นไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์จะมีได้ แต่แล้วไงล่ะ แม้ว่าความเร็วของโอโบจุนจะไม่เปลี่ยนแปลงเร็วกว่าคนทั่วไปมากนัก แต่เขาก็ยังไม่มีโอกาสหลบหนีและต่อต้านกระสุนปืนใหญ่ระยะประชิดที่หนาแน่น ผู้เชี่ยวชาญระดับสูงถูกกวาดล้างในทันทีหากใช้อาวุธนี้กับพวกเขาสองคนพวกเขาอาจไม่มีโอกาสโต้ตอบด้วยซ้ำ ในเวลานี้มอเตอร์ของปืนต่อต้านอากาศยานที่อยู่ใกล้หยุดทำงาน เนื่องจากระบบตัดสินว่าเป้าหมายที่ล็อกไว้ตายสนิท กระบวนการทั้งหมดใช้เวลาประมาณ 2 วินาทีเท่านั้น ใน 2 วินาทีนี้ ปืนป้องกันระยะประชิด 3 กระบอกยิงกระสุนรวมกันมากกว่า 300 นัด ในหมู่พวกเขา มีน้อยกว่า1 ใน 10 ที่โจมตีโอโบจุน ขณะที่วันโพจุนตกใจ เขาตระหนักว่าต่อจากนี้ไป แผนการของเย่เฉินที่จะทำลายรังโปชิงได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ ดังนั้นเขาจึงหยิบเครื่องส่งรับวิทยุขึ้นมาทันที และพูดออกมา ทุกคนปฏิบัติตามคำสั่ง และถอยอย่างเป็นระเบียบตามที่กำหนดไว้ ทำตามแผน ลุยเลย เมื่อวันโพจุนออกคำสั่ง ทันใดนั้นฐานของปืนระยะใกล้3กระบอกก็ส่งเสียงระเบิดเป็นชุด และปืนระยะใกล้ที่แต่เดิมยึดอย่างเหนียวแน่นบนฐานคอนกรีตก็หลุดออกทันที ทันทีหลังจากนั้นฐานของเรือนกระจกก็ปลิวหายไปหมด และทีมวิศวกรที่เตรียมการไว้ก่อนหน้านี้ก็รีบวิ่งขึ้นไปผลักหลังคากระจกทั้งหมดลงชั้นล่าง จากนั้นต่อสายพานยกที่เตรียมไว้ รอให้เฮลิคอปเตอร์มายก ในเวลาเดียวกันเสี่ยวฉีเว่ยและสมาชิกในครอบครัวของพวกเขาที่เตรียมล่าถอยก็เริ่มรีบเร่งออกจากห้องที่พวกเขาอยู่ราวกับนักผจญเพลิงเรียกตำรวจ แทบไม่มีสัมภาระเลยเพราะที่นี่ไม่มีของใช้ส่วนตัวมากมาย และคนตายเหล่านั้น และครอบครัวของพวกเขาถูกย้ายไปที่เรือเมื่อ 2-3 วันก่อน ดังนั้นเมื่อถอยกลับตราบใดที่ผู้คนบนพื้นดินอพยพออกไป พวกเขาก็สามารถระเบิดสถานที่นั้นให้เป็นซากปรักหักพังได้โดยตรง ในพื้นที่เปิดโล่งที่ร่างของโอโบจุนถูกแยกชิ้นส่วน ผู้คนเกือบพันคนรวมตัวกันอย่างรวดเร็วในพื้นที่ลงโทษแบบเปิดตามขั้นตอนที่เคยปฏิบัติมาหลายครั้งก่อนหน้านี้ ยานพาหนะทั้งหมดที่ใช้เป็นพิเศษสำหรับการขนส่งแร่ในเหมืองทองแดงก็เปิดใช้งานเช่นกัน ยานพาหนะแต่ละคันมีพื้นที่จอดรถที่สงวนไว้เป็นของตนเอง ในเวลาเดียวกัน เฮลิคอปเตอร์3ลำคำรามบนท้องฟ้า ตามคำขอของวันโพจุน พวกเขาอยู่บนเรือบรรทุกสินค้าที่ท่าเรือ ทันทีที่เสียงปืนใหญ่ดังขึ้น พวกเขาก็สตาร์ทเครื่องยนต์ทันที และรีบไปด้วยความเร็วสูงสุด ในเวลานี้ รถบรรทุกที่เต็มไปด้วยผู้คนได้ขับออกจากเหมืองทองแดงแล้ว และทำความเร็วไปที่ท่าเรือ เนื่องจากมีการฝึกซ้อม การล่าถอยของผู้คนหลายแสนคนจึงดำเนินไปอย่างเป็นระเบียบ เฮลิคอปเตอร์ยังยกปืนป้องกันระยะประชิด3กระบอกขึ้นอย่างรวดเร็ว และรีบกลับไปที่ท่าเรือ เนื่องจากสถานที่ห่างไกลของเหมืองทองแดง เจ้าหน้าที่ยังไม่ได้รับข่าวใดๆในขณะนี้ และผ่านไปเพียง10 นาทีหลังจากการเสียชีวิตของโอโบจุน และทุกคนในที่เกิดเหตุก็อพยพออกไปแล้ว เฮลิคอปเตอร์ลำที่4พาวันโพจุน และชิวจือหยวนขึ้นไปในอากาศได้หลายร้อยเมตร วันโพจุนมองลงไปที่เหมืองทองแดงซึ่งสว่างไสวแต่ว่างเปล่า และกดเครื่องจุดระเบิดระยะไกลในมือของเขา ทันใดนั้น เสียงระเบิดขนาดใหญ่ก็ดังขึ้นจากส่วนลึกของพื้นดิน เสียงระเบิดนั้นดังกว่าเสียงปืนต่อสู้อากาศยานเกือบร้อยเท่า จากนั้นฉากที่น่าตกใจก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าวันโพจุน พื้นดินของเหมืองทองแดงเริ่มพังทลายลงมาทีละแห่ง ทุกครั้งที่พื้นสั่นสะเทือน อาคารบนพื้นก็พังทลายลงอย่างรวดเร็วเหมือนเศษกระดาษ เนื่องจากมีการบูรณะจำนวนมากภายในเหมืองทองแดงแห่งนี้โดยราชวงศ์ชิง พื้นที่ภายในจึงมีขนาดใหญ่มาก เมื่อพื้นที่เหล่านี้พังทลายลง พื้นที่ทรุดตัวที่มีความลึกมากกว่า 10 เมตร ก็ก่อตัวขึ้นบนพื้นดินของเหมืองทองแดง เมืองทองแดงทั้งหมด และพื้นที่ทรุดตัวมีมากกว่าตำแหน่งของเหมืองทองแดงบนพื้นดิน และทิศทางของถนนที่ขยายออกไปก็เกิดการทรุดตัวอย่างรุนแรงเช่นกัน ในไม่ช้า เมืองทองแดงก็พังทลาย วันโพจุนถอนหายใจด้วยความโล่งอก เขารีบหยิบโทรศัพท์มือถือออกมา และส่งข้อความถึงเย่เฉิน คุณเย่ ปรมาจารย์แห่งสมาคมโปชิงถูกกำจัดไปแล้ว และแผนการโค่นล้มรังก็สำเร็จแล้ว หลังจากนั้น เขาก็บันทึกวิดีโอของกระบวนการทั้งหมดที่บันทึกโดยอุปกรณ์ตรวจสอบของพวกเขาส่งไปให้เย่เฉิน เวลานี้เป็นเวลาเช้าตรู่ในจินหลิง ขณะที่เย่เฉินเพิ่งลุกขึ้นจากเตียง เสี่ยวชูหรานที่อยู่ข้างๆเขายังคงหลับสนิท เขาหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา และรับข้อความและวิดีโอของวันโพจุน เขาดีใจมาก และหลังจากก้าวขึ้นไปบนเฉลียงแล้วเขาก็คลิกที่วิดีโอ ฉากนี้เป็นการตรวจสอบระบบป้องกันทั้งหมดของวังว่านหลง มันติดตาม และถ่ายภาพโอโบจุนไว้ตั้งแต่พบเขา ดังนั้น สิ่งที่เย่เฉินเห็นจึงเป็นกระบวนการเกือบทั้งหมดของโอโบจุนตั้งแต่ปรากฏตัวจนถึงถูกฆ่า แม้ว่าเย่เฉินจะมองไม่เห็นระดับการบ่มเพาะของโอโบจุนจากวิดีโอ แต่เช่นเดียวกับวันโพจุน เขาสามารถบอกได้จากทักษะของโอโบจุน เมื่อเขาแอบเข้าไปในเหมืองทองแดง และการเคลื่อนไหวที่เขาพยายามหลีกเลี่ยงเปลือกหอยว่าเขามีพลังมากทีเดียว ไม่ว่าเขาจะเชี่ยวชาญด้านพลังงานวิญญาณ หรือไม่ก็ตาม วันโพจุนเทียบไม่ได้เลยกับความเร็ว และพลังระเบิดของเขา หากเป็นวันโพจุนที่สัมผัสโดยตรงกับเขา เขาอาจถูกฝ่ายตรงข้ามฆ่าตายก่อนที่เขาจะฟื้นคืนสติ ดังนั้น ตามความแข็งแกร่งของคู่ต่อสู้ เขาจะต้องเป็นหนึ่งในสี่เอิร์ลเย่เฉินถอนหายใจด้วยความโล่งอก และรีบโทรหาวันโพจุน ทันทีที่โทรศัพท์เชื่อมต่อ วันโพจุนพูดด้วยความเคารพ คุณเย่ คุณเห็นวิดีโอทั้งหมดที่ลูกน้องของคุณส่งให้ หรือยัง พวกเขาไม่มีพลังที่จะต่อสู้กลับได้เลย และมันก็เรียบง่าย และสะอาดตามาก วันโพจุนรีบพูดว่า ขอบคุณคุณเย่สำหรับความคิดที่ดีของคุณ ไม่เช่นนั้น คุณจะทำให้ลูกน้องของคุณอยากหักหัวพวกเขา และพวกเขาจะไม่คิดที่จะใช้ปืนต่อสู้อากาศยานระยะประชิด เพื่อจัดการกับสุดยอดปรมาจารย์แห่งโปชิงฮุย วันโพจุนไม่ได้ประจบสอพลอ แต่ชื่นชมการมองการไกลของเย่เฉินจากก้นบึ้งของหัวใจ ก่อนที่ว่านหลงเดียนจะได้รับภารกิจทั่วโลกนั้น เขาได้เห็นดาบและไฟมากมาย วันโพจุนรู้สึกว่าเขาไม่เพียงแต่แข็งแกร่ง แต่ยังมีคำสั่งระดับสูงในสนามรบด้วย อย่างไรก็ตาม เป็นเวลานานแล้วที่ว่านหลงเดียนไม่เคยคิดที่จะใช้นักฆ่าตัวใหญ่เช่นนี้เป็นปืนป้องกันระยะประชิด อย่างไรก็ตาม ความหวาดกลัวของพลังยิงที่มีเพียงพอของเย่เฉินได้ให้กำเนิดเครื่องบดเนื้อระดับปรมาจารย์ที่โหดเหี้ยมแบบนี้ ซึ่งเป็นความคิดที่เหมือนอัจฉริยะจริงๆ เย่เฉินไม่ได้นิ่งนอนใจกับแรงบันดาลใจของเขา ในทางกลับกัน เพราะเขาดูวิดีโอของโอโบจุนที่หายไปเป็นเถ้าถ่าน เขาก็มีเงาที่ยิ่งใหญ่ในใจของเขาเช่นกัน เขารู้สึกว่าความแข็งแกร่งของเขาอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งไปกว่าโอโบจุนมากนัก ดังนั้นโอโบจุนจึงไม่สามารถหลบหนีการบีกประของปืนป้องกันระยะประชิด3กระบอกได้ และเขาก็ไม่มีโอกาสเช่นกัน นี่ก็หมายความว่าฉันยังคงเต็มไปด้วยอันตรายในโลกนี้ ในหมู่พวกเขา อันตรายที่สุดคือความเย่อหยิ่ง เป็นเพราะโอโบจุนอวดดี และหยิ่งเกินไปที่เขาไม่ได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุอย่างระมัดระวัง ถ้าเขาระมัดระวังเพียงพอ เขาสามารถแอบสังเกตลวดทองแดงที่อยู่ห่างออกไปหลายร้อยเมตรได้ก่อนหน้านี้2 หรือ 3 วัน หากเขารอบคอบกว่านี้ ฉันเกรงว่าจะหาความแปลกได้ไม่ยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งปืนป้องกันระยะประชิด3กระบอกถูกซ่อนไว้ในห้องกระจกบนหลังคา ถ้าเขาสังเกตเห็นห้องกระจกแล้วเกิดความสงสัยในห้องกระจก เขาคงไม่เข้ามาผลีผลามให้ตาย ในความเป็นจริง จากมุมมองของเย่เฉิน หากไซปรัสเป็นฉันในคืนนี้ หากฉันประมาทเลินเล่อเหมือนโอโบจุน ฉันคงจบลงด้วยความตายอย่างแน่นอน แต่ตราบใดที่เขาระมัดระวังเพียงพอ และไม่เปิดโอกาสให้ปืนป้องกันระยะประชิด3กระบอกล็อกตัวเอง มันไม่ง่ายเลยที่ปืนป้องกันระยะประชิดทั้ง3กระบอกจะทำร้ายเขา เย่เฉินรู้สึกว่าจริงๆแล้วเขามีหลายวิธีที่จะกำจัดการคุกคามของปืนป้องกันระยะประชิด3กระบอก 1คือใช้สายฟ้า และ2คือใช้ดาบเจาะวิญญาณ แม้ว่าฟ้าร้องที่เกิดจากคำสั่งฟ้าร้องจะไม่สามารถทุบปืนใหญ่ที่เป็นเหล็กได้ แต่อย่างน้อยก็สามารถทำลายระบบวงจรของปืนใหญ่ได้ทั้งหมด ถ้าปืนใหญ่หมด แสดงว่าแบตเตอรี่ของรถยนต์ไฟฟ้าถูกขโมยไปอย่างมหาศาล ป้อมปืน และลำกล้องหนาไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เลย นับประสาอะไรกับล็อกเป้าหมาย พลังของใบมีดเจาะวิญญาณยิ่งยิ่งยโสมากขึ้น มันตัดเหล็กได้เหมือนโคลน ถ้ามันถูกใช้เพื่อทักทายปืนใหญ่ต่อต้านที่อยู่ใกล้ มันสามารถตัดปืนใหญ่ต่อต้านที่อยู่ใกล้ได้ในการโจมตีครั้งเดียว วิธีการทั้งสองนี้สามารถกำจัดการคุกคามของปืนป้องกันระยะใกล้ได้อย่างสมบูรณ์ แต่ปมปัญหาคือต้องรอบคอบรัดกุมให้อีกฝ่ายจับได้ก่อนที่อีกฝ่ายจะล็อกตัว ดังนั้นในเวลานี้ เย่เฉินจึงบอกตัวเองในใจว่าเขาจะต้องระมัดระวัง และต้องเน้นย้ำเรื่องความระมัดระวังในการกระทำของเขาในอนาคตอย่างยิ่งยวด ดังนั้น เย่เฉินจึงพูดกับวันโพจุนว่า โพจุน จากนี้ไป คุณต้องระมัดระวังอย่างยิ่งเมื่อต้องรับมือกับทหารของโปชิงฮุย และอย่าปล่อยโอกาสให้แก่ศัตรูเป็นอันขาด วันโพจุนรีบพูดทันที อาจารย์เย่ไม่ต้องกังวล ผู้ใต้บังคับบัญชาของฉันมีประสบการณ์เป็นการส่วนตัวที่ภูเขาเย่หลิง และไซปรัส ถึงสองครั้งสองคราด้วยกัน และฉันจะไม่กล้าขออะไรมากกว่านี้อีกแล้ว เย่เฉินทำเพลง และพูดว่าเราต้องทำลายเบาะแสของเสี่ยวฉีทั้งหมด นอกจากนี้ หลังจากทั้งหมดสมาชิกของหน่วยพิทักษ์ถูกอพยพออกไป ปล่อยให้พวกเขาลอยอยู่ในทะเลก่อน และห้ามขึ้นฝั่งเป็นเวลา 6 เดือนนับจากนี้ ฉันจะตัดเบาะแสในทะเลให้หมดโดยจะต้องไร้ซึ่งร่องรอย ขอบคุณที่ติดตาม โปรดติดตามตอนต่อไป